สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดวิวบนคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับผมเลื่อนดูได้เลยนะครับ นี่นะครับมีแบบราคาถูกที่สุดด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มีงบน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัว รับประกันแบบอัปเดตใหม่ล่าสุดละกันนะครับ ในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับแล้วก็กดวางไปเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดวิวของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก 2,000 วิวแล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 1 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับ เขาจะขึ้นหน้าต่างคิวแบบนี้นะครับผมได้ราคาสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูบอร์ดการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม 1.9 บาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดวิวไปนั่นเองนะครับผม 2,000 วิวนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะครับผม True Money Wallet 2 Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะครับผม2 Apple Wallet นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5%เลยนะครับ Cryptocurrency ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 10%เลยนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าใจแล้วตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนานานะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้เลือกตรงด้านบนสุดเลยนะครับผม ตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมTikTok ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมเพิ่มยอดหัวใจนะครับเพิ่มยอดวิวนะครับผมเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มบันทึกเพิ่มยอดแชร์นะครับหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูและสตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมมีแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วเพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเลยนะครับผมว่ายอดวิวของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มีแค่ 22 วิวเองเท่านั้นนะครับผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะผมยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาถึง 2,733 วิวเลยนะครับอาจจะแถมมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะดีมากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ